จาสบายดีวิดีโอนี้จะมาแนะนำเฮียนหนูเกี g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  ่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสโควิด1 9จากสถานการณ์เสือโควิด1 9เก้าเฮาก็ได้เห็นคำศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นเมื่อนี้ก็อยากจะทบทวนความูเพื่อสะดวกในการติดตามขา่าวให้เขาใจง่ายขึน้นถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นกันเลยองค์การอนามัยโลกประกาศว่าโควิด -19 เป็นเสือใหม่โคโรนาไวรัสซือ ต้นต่อแมนทวนตีนยี่สิโนเวลโคโรนาไวรัสโนเวลบอนี่จะเป็นคำ adjective แปลว่าใหม่ซึ่งจะบแปลว่านี่ง่ายแต่อย่างไรซื้อไม่ C O V I D 19ย่อม,มาจาก stand for coronavirus disease that's b e e discovered in 2019 คือโครงสร้าง v e r s บวก discover คือ passive voice เป็น ism, s u b ที่ถือกระทํำ be บวก verb สองสบอนนี้เป็น v e r s เพราะต้องการสื่อว่าถือคนพบในอดีตมาก่อนแล้วอ่าเข้ามาถอดรหัสตัวอย่างซื้อกัน co ยอจาก corona vi virus d disease แต่ว่าโรคระบาด ทวีนตี19ซึ่งในปีนั้นเอาเขามาเขาคำศั่์ทีเข้าในยี่นเรื่อยตามข่า12คำศัพ่์ 1. Social distancing คือการหักษาระยะห่างทางสังคม 2. Physical distancing การเว้นระยะห่างทางกายภาพ 3. Super spreader คือผู้ที่แพรเสื่อไปในวงกว้าง C State Quarantines คือการป้องก,กันโรคการกักโตอยู่ในศูนย์ควบคุมของหน่วยของรัฐบาล 5. Home Quarantines คือการกักตัวอยู่ในบ้าน 6. Curfew คือการประกาศห้ามประสาสนออกจากบ้าน 7 WHO ย่อม,มาจาก World Health Organization คือองค์กรอนามัยโลก8 Lockdown คือการปิดประเทศหรือปิดเมืองและยุติกิจกรรมความเสี่ยง9 Rapid test คือเครื่องกวดหาภุ่มคุมกันใน่างกาย1 0 New normal คือการใส่ชีวิตในหูแบบใหม่11เอาวเบรกการแพร่ระบา 12. ด12 i n f a c t e d คืออธิบายถึงผูดีติดเสือแล้วก็ถือว่า12คำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์ที่เฮ้าด้ยินในข่าทั่วไปทุกวันทุกวันเนาะขอขอบใจที่ติตามแต่ตอนย่นจบ แล้วพบกันกับวิดีโอต่อไปที่มี่อว่าจัดคำศัพท์เกี่ยวกับโควิด1 9เป็นหมวดหมู่เมื่อนี้ขอขอบใจ